อายุของเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกานี่อายุเก้าล้านปีมนุษย์ ขอให้พวกเราเข้าใจนะชั้นสูงขึ้นไปนี่ชั้นดุสิตนี่ไอ้ชั้นไอ้ไอ้ชั้นดาวดึงส์นี่สามสิบหกล้านปีกึ่ง ลองพิจารณาดูนะไอ้พวกเราตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกไอ้พวกเรานี่ไม่ถึงร้อยปีก็ตายแต่เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาเก้าล้านปี เข้าใจหรือยังเวลาเรามานี่ปั๊บจริงเป็นปกติของเขาเฮ้ยไปในปีหนึ่งสองปีมา ก็พิจารณาดูนะห้าสิบปีเรานี่นะเท่ากับวันหนึ่งก็คืนหนึ่งเขาน่ะอย่างนั้นหลวงปู่ไปนี่ไม่ถึงห้าสิบปีกลับมาก็อ้าวมาแล้วหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่มาแล้วเดี๋ยวเดียวเขายังไม่ได้พักเลยเข้าใจยังนั่นแหละห้าสิบปีเรานี่เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเขาอ้าวนี่เทพเจ้าชั้นจาตุมพิจารณาดูนะลูกนะชั้นขึ้นไปนี่ก็อุ้ยร้อยปีเรานี่เท่ากับวันกับคืนหนึ่งเขาไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่หก เนี่ยนะจากจาตุม เข้าดาวดึงส์เข้ายามาเข้าดุสิตเข้านิมมาเข้าปรนิม หกชั้น อายุต่างกันมากที่สุด ยิ่งชั้นชั้นที่สูงสุดนี่โอ้ยเราตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกเขามีความสุขอยู่อย่างนั้นสุขเพราะบุญที่เขาได้สร้างไว้เหมือนที่พวกเราทำนี่บุญที่ทำในจุดอื่นไม่เท่ากับบุญเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทำบุญก็ขอให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งหลวงปู่จะเห็นพวกพระที่ตกนรกขุมนั้นนะนี่พูดให้ฟังตรงๆนะ พระ เทศเลเทศเสียงพระจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมพระขุดดินดายานั่นพระที่เล่นหุ้นเล่นอะไรนี่แหละไอ้พระที่บอกว่าหลงโลกหลงทางพระอีกก็คือเจตนาลามกทำเครื่องรางของขลังขายเพื่อต้องการเงินต้องการทองนี่คือเดรัจฉานวิชาหลวงปู่ถามพวกเทวดาที่พาไปนี่พระทำเครื่องรางของขลังนะท่านนี่พระไอ้ความเครื่องรางของขลังนี่พระเทศแหล่เทศเสียงนี่พระจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมนะอ่านี่ไอ้พระเล่นหุ้นเล่นอะไรนี่พระกินเหล้าเมาสุราพระจีบสีกาเตะในโลกสมนา มีแต่กระดูก มีแต่หนังหุ้มกระดูกร้องโอ้โหยหวนไม่ได้กินอะไรเลยถามว่า มีอะไรเป็นอาหารถามว่ากี่วันกี่เดือนจะได้กิน พูดยากถามเทวดาแล้วว่าพูดยาก หมื่นปีได้ไหมไม่ได้แสนปีได้ไหมไม่ได้คือการกิน จะอดจะอยากอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ตายทรมานอยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหลายล้านปีเป็นพุทธันดร ระดับนั้นนะเพราะวิบากกรรมที่มีเจตนาเข้าใจยัง เจตนา นั่นเจตนาเป็นตัวส่งผลไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นน่ะเวลาที่หลวงปู่บรรพชาอุปสมบัติมาหลวงปู่จึงบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยศีลวิสุทธิ หลวงปู่ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทองอ่าไม่เคยที่จะบอกว่าขุดดินดาหญ้าอ่าไม่เคยที่จะบอกว่า สิ่งอะไรที่ผิดธรรมผิดวินัยไม่เคยแม้แต่ใช้โทรศัพท์ ถ้าใช้ด้วยความจำเป็นก็ขอ กราบ ขอขับมาพระพุทธเจ้าในการที่จะสื่อสารหากันก็อนุโลม ไม่มีในพุทธเจ้าที่สอนนะแต่หลวงปู่ว่าอนุโลมอนุโลมแบบไหนเพราะใจไม่ลามกจกกระเพดใจพระพุทธเจ้าเราไม่มีฌานมีญาณที่อย่างทราบเราไม่มีกระแสจิตที่ส่งไปหาลูกศิษย์ลูกหาและส่งไปหาหมู่คณะเราจำเป็นต้องมีโทรศัพท์จำเป็นต้องใช้ด้วยเหตุด้วยผลด้วยการสื่อธรรมะ ย่อมที่จะไม่ผิด มันขึ้นอยู่เจตนานี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะแต่ได้เห็นโทรศัพท์เนี่ยผมอยู่เล่นดิงเล่นไลน์มันก็ทางโลกนี่ไม่น่าเกลียดไหมล่ะ มันไม่ใช่วิสัยของพระของสมณะนะลูกนะหลวงพ่อไม่มีที่จะจับจ่ายไอ้ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปดังที่ลูกเห็น อาจารย์เต้ไปใหม่นี่โดนด่าได้เราเราเราด่าอาจารย์เต้ <laughs> เราเหน็บเฉยๆเราไม่ได้ด่าหรอกเพราะเขาไม่ได้ใช่ลูกศิษย์เราเราก็ลบท่านเราก็เลยเหน็บเพื่อให้ เขามีปัญญา มีกำลังใจในบางสิ่งบางอย่างอาจารย์เต้ก็ขอโอกาสอย่างนั้นเออเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็คือจบไปตามนั้นก็ไม่ได้ว่านะเราไม่ได้ว่าหมู่ว่าคณะว่าครูบาอาจารย์รูปไหนกราบเขาก็มาเพราะเป็นครูอาจารย์ทุกรูปด้วยนี้เป็นปฏิปทาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพระพุทธศาสนาเพื่อ เป็นมหาบุญมหากุศลให้พวกกายทิพย์พวกจิตวิญญาณได้กราบได้ได้ไหว้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยลูกลูกต้องเข้าใจด้วยนะว่าถ้าศีลไม่บริสุทธิ์พวกจิตวิญญาณไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้แม้แต่พวกเราทำบุญนี้อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ วิญญาณที่เป็นวงศาคณาญาติที่ตายเก่าตายใหม่มีพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติเป็นต้นมีลูกมีหลานเป็นต้นที่ตายเก่าตายใหม่อย่างนี้เรามาทำบุญทำกุศลอย่างนี้ปั๊บ บุญกุศลไม่สามารถถึงได้นะที่ขอให้ผู้ขอให้พวกเราเข้าใจนะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์การทำบุญทำกุศลทานบารมีอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับจิตวิญญาณนั้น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 มีพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติเป็นต้นที่จะถึงจิตวิญญาณได้ต้อง ทานกับผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ขอให้เข้าใจนะนี่คือด่านแรกทานกับผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ถ้าพระศีลไม่บริสุทธิ์การทานนั้นก็ไม่ถึง เราจะเปรียบเสมือนกับทางโลกเหมือนไปรษณีย์นี่ตาบอดหนึ่งตายไปรษณีย์หูหนวกหนึ่งไปรษณีย์อ่านหนังสือไม่ออกหนึ่งไปรษณีย์ก็เลยไม่รู้จุดหนทางที่จะไปส่งว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะนี่เราพูดตามความเป็นจริงนะเรากลับเข้ามาพระคุณอาจารย์ทุกรูปเลยนะเพราะวันนี้อยู่ที่ สะอาดจิตธรรมสถานหมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นร่มเกล้า เป็นสถานที่มหามงคล เป็นสถานที่ที่ศูนย์รวมของพวกกายทิพย์และวิญญาณที่อยู่ในอาณาเขตรอบครอบชิดในหมู่บ้านกาในหมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นหรืออาณาเขตที่อยู่ไม่ไกลพอที่จะมีรัศมีพุ่งไปถึงด้วยกระแสแห่งบุญของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่มาพำนับพักพิงอยู่ที่นี่ ขอให้จิตวิญญาณทุกดวงรับทราบตามในนี้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิขอให้เทวดาทุกดวงที่เป็นสัมมาทุกเทวดาทุกตนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และก็พวก ที่เป็นสัตว์เรียกว่า พอที่จะรู้ความแห่ง ในพุทธศาสนาในการสร้างบุญสร้างกุศลมีพญาครุฑพญานาคเป็นต้นหรือพวกสุนัขที่พอที่จะรู้ความหรือสัตว์ที่พอที่จะรู้ความก็ให้พึงทราบเมื่อตายแล้วไม่มีที่ไปสัญจรไปที่ไหนก็ไม่ได้เพราะขาดครูบาอาจารย์ที่จะบอกที่จะสอนบางทีก็กลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนเดิมหรือกลับมาเกิดในอยู่ที่เดิมฟังทางนี้นะวันนี้สถานที่มหามงคลสะอาดจิตธรรมสถานหลวงปู่ได้มาพักที่นี่แผ่กระแสจิตแผ่เมตตาครอบในสามแดนโลกธาตุหรือครอบไปหมดในสถานที่ที่ จุดหนึ่งที่สมควรที่จะแผ่เมตตาไปก็คือที่ ศึกสตงที่ถล่มหลวงปู่ทำบุญให้แล้วละวิญญาณที่ตายในขณะนั้นก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่วัดป่าห้วยดินอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เหลือไว้ไม่กี่ดวงวิญญาณเพราะถูกจองจำอยู่ที่นั่นด้วยวิบากกรรม นั่นนะหลวงปู่อยู่ที่ธรรมสถานธรรมสถานสะอาดจิตธรรมสถานหมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นก็คงอยู่ในรัศมีไม่ไกลนะที่ตึกสตงถล่มและอยู่ที่จุดไหนก็ตามที่มีวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากพึงรับทราบว่าหลวงปู่มาอยู่ที่สะอาดจิตธรรมสถานสะอาดจิตธรรมสถานหมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นร่มเกล้าก็รับทราบตามในนี้นะหรือวิญญาณอยู่ที่ใดก็ตามอยู่ในอาณาเขตในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลหรือนอกปริมณฑลก็รับทราบตามในนี้นะนั่นวันนี้หลวงปู่อยู่ที่สะอาดจิตธรรมสถานมาโปรดพวกท่านทั้งหลายผู้มีใจในเป็นเออผู้มีใจที่เป็นบุญเป็นกุศลผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่อยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่จุดใดก็ตามพึงรับทราบตามในนี้พวกเป็นมิจฉาทิฏฐิก็โปรดไม่ได้นะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็โปรดไม่ได้ก็รับทราบตามในนี้ไม่ใช่ว่าจะโปรดได้หมดนะแต่สถานที่ที่สมควรโปรดได้ที่หลวงปู่เห็นที่หลวงปู่สัมผัสก็คือหมู่บ้านนครินทร์การ์เด้นสองร้อยกว่าหลังคาเรือนเขาจะรวมตัวกันเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเหมือนเมื่อเช้านี้และเหมือนที่หลวงปู่มาในจุดก่อนชุดก่อนก็เหมือนกันวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้บิณฑบาตนะก็จะบิณฑบาตวันเช้าวันที่สามสิบและเช้าวันที่หนึ่งขอให้รับทราบตามในนี้นะวิญญาณทุกดวงรับทราบด้วยเทวดาทุกตนก็รับทราบด้วยนะวันนี้หลวงปู่มาอยู่ที่นี่รับทราบตามในนี้วิญญาณทุกดวงที่หลวงปู่หลวงตาได้เอ่ยได้นามได้ชื่อ ที่ผู้มาทำบุญก็รับทราบด้วยอยู่ไกลอยู่ไกลนะวันนี้เป็นสถานที่อยู่ที่สถานที่มหามงคลสะอาดจิตธรรมสถาน